โอ้พี่กรณ์วันนี้ผมได้ข่าวว่าโตโยต้าล้านนาเนี่ยครับผมเขาเปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่าง New Fortuner Leader สองพันยี่สิบสาม ครับ
อืมและ New Hilux Revo D มาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ และนี่ก็คือทริปวันเดียวก็เที่ยวได
วันเดียวก็เที่ยวได้ Hilux Revo D กระบะที่เร็วแรงทนทาน เครื่องยนต์ super power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า บรรทุกของได้อย่างสบายหายห่วง เพราะช่วงล่างที่ให้มาเป็นแบบ Super Flex Suspension ส่วนตัวของ New Toyota Fortuner Leader ตัวใหม่เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและด้านหลัง ฟังก์ชันครบครัน
โอ้พี่กรณ์ครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสายเที่ยวสายลุยอย่างเงี้ยผมเหมาะกับรถสไตล์แบบไหนมากกว่ากันครับ
อย่างพี่แชมป์ต้อง Fortuner เลยครับ จะเป็น
โอ้
รถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้เที่ยวได้ และตอนนี้เขาปรับให้เป็นแบบสปอร์ตให้ด้วยครับ
อืม อืมอย่างของพี่กรณ์เนี่ยก็น่าจะต้องเหมาะกับ Hilux Revo D แน่นอนครับเพราะเป็นรถที่แบบใช้ในใช้งานในชีวิตประจำวันได้อ่าไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ครับผม
อืม อ๋อไม่ลองไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสวยๆที่ดอยปุย
อืม
แล้วก็ไปกับรถเท่ๆดีไซน์หรูหรากันครับ
โอ้โอเคครับผมไปกันเลย
Toyota Fortuner Leader เปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สีดำเงา ดูหรูหรา นี่ครับพี่แชมป์มาตามกระแสกันหน่อยเขาบอกว่าข้าวซอยเป็นน้ำซุปที่ดีแล้วก็อร่อยที่สุดในโลกด้วย
โอ้ย อืมผมดมแป๊บหนึ่งนะพี่กรณ์อืม หอมมากเลยครับพี่กรณ์
นี่มาถึงดอยปุยแล้วเนาะ
อืมมาถึงดอยปุยแล้วเราต้องไม่พลาดร้านนี้พี่กรณ์ก็คือแบบข้าวซอยอ่าที่อยู่บนดอยปุยนั่นเองครับผม
ข้าวซอยเชียงใหม่
ใช่บอกเลยว่าอร่อยมาก
ลำแต่แต่ อืม ขึ้นมาชมวิวหมู่บ้านดอยปุย บรรยากาศช่วงฤดูฝน ได้สัมผัสกับหมอกฝน ก็จะสดชื่นเย็นสบาย สูดอากาศเย็นๆกับรถคู่ใจ เป็นทริปวันเดียวก็เที่ยวได้ที่ประทับใจอีกทริปเลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้มาทดลอง Fortuner Leader ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม ส่วนของพี่กรณ์นั้น
Hilux Revo D ครับ
อ่าครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าฟังก์ชันและออปชันต่างๆ เวลาขับขึ้นดอยเนี่ย คือวันนี้เราขับขึ้นดอยปุยเนาะโค้งยากแค่ไหนอ่ะขับขึ้นได้
อืม จริง
ขนาดทางเล็กๆเนี่ยขับขึ้นได้เลยสบายหายห่วงครับผม ซึ่งตัวผมอะชอบอ่าดีไซน์ของตัว Fortuner คือแบบมันมีความทันสมัยดูสปอร์ตเลยครับผม แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยถือว่าครบเลย
อืม
ครับผม
ขึ้นแบบปรื๊ดเลยปลอดภัยมาก
ใช่เครื่องปลอดภัยมากเลยครับผม
แล้วเราสามารถไปชมตัวจริงกับทดลองขับได้ที่ไหนครับพี่แชมป์
ก็ที่โตโยต้าล้านนาเลยครับผมว้าว
ว้าวงั้นไปเจอกันที่โตโยต้าล้านนา
โตโยต้าล้านนา